สวัสดีครับมาแล้วครับแม่น้องพ่อมาแล้วมื้อนี้พี่สิพาพี่น้องไปยามดัง กับไอ้แดงคือเก่าเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมยามม่วงครับพี่น้อง
ยามด่างยามมอง มองยามด่าง
วิถีคนสะพือใต้ตอนนี้ขี่เรือหางยาวจักขี่ยาวมายาวแล้วพี่น้องพุ่นตัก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 เลย
อ่า
ตอนนี้สิไปยามดังนะครับ พี่น้องอ้าว หาได้พอกันมองยามดังพี่น้อง
<laughs>
บรรยากาศขี่เรือยามดังครับพี่น้องนะครับ
ยามเช้า
ยามเช้าเช้าวันใหม่โอ้นกครับพี่น้องนกนกนก
โอ้ยไปทางหน้าเด้อ
เอ้ย บรรยากาศดีขนาดพี่น้องครับ อยู่กลางแม่น้ำมูลเฮือฮอดแล้ว มาฮอดนี่ถึงที่เงื่อนไผ่ กลางแม่น้ำมูลนะครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้ดาง6 เส้นมาสั่นอ้ายแล้วว่า เอาติดตามไปเรื่อยๆ บาจิมีปลาไอ้หยังถือบ่
อย่าดับควันเด้อสิ
โอ้ยบ่ได้แบตสำรองมานำพี่น้องนะครับ ดาง6 เส้นส่วนมากมันถือปลาหยังไงคัน6 เส้นนี่
ปลากำปลาเสียดปลาอันเนี้ย
โอ
ปลาจอกปลาแจกนี่
้ มีกุ้งถือบ่
ว่างได้แถวนี้แล้วสามตัว
โอ้ว่าในแถวนี้3 ตัวกุ้งแม่น้ำครับพี่น้อง ไม่ยังดำๆกุ้งบ่
ไม่
โอ้ไม่ว่าเป็นกุ้งเป็นโอ้ได้หั่งมันก่อนนะพี่น้อง <laughs> เอาหั่งขึ้นมาก่อนเลยโอ้ยตกใจเบิด ว่าเป็นกุ้ง ว้าวถึงแล้วพี่น้อง1 ตัว
โอ้
ปลายังนี่ไอ้ ปลาสกางว่าซั่น ทั้งสีบุญเรื่องเอิ้นปลายังเมีย
เอ้าอยู่บ้านเฮาเอิ้นปลาอีหยังปลา
เอิ้นปลาอีแปง
อีแป้งเนาะปลาอีแป้งปลาอีแป้ง
<laughs> เอาตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ตอนนี้ แป้งใหญ่เลยแป้งใหญ่
ได้มาแล้ว1 ตัวครับพี่น้อง โอ้หาอยู่หากินครับพี่น้องโอ้งามเนาะโอ้บ่ตายเนาะ โอ้ถือดางบ่ตายครับพี่น้องเอาปล่อยลงใส่
นี่แน่
นี่เน่โอ้ฟังเสียงตัดๆได้พี่น้องอ่ะลุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ของอีกแล้วพี่น้อง
ของแล้วไปแล้วให้พานเฮาขึ้นไป
<laughs> เสียแล้ว หมุดหมุดหมุดแล้วพี่น้องเอ้ยมีจัด
เดี๋ยว เดี๋ยวก็หัวขึ้นมาบางใดเนาะเนาะ
เห็นแต่ฝัดบอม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 
<laughs> ขันมันของก็ต้องได้โดดนั่นบ่
แม่นกันของตอนนี้เนาะ
ขันมันของก็ต้องโดดนั่นน่ะ
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง มันของยังไงบ้างฮะ
กองขางามไหม
ของง่าไหมพี่น้องมาในโรงหมดน้ำเลิกบ่
ว่าไป
ว่าป่ายพี่น้องประมาณเพียงข้อ
2 เมตร
ประมาณ2 เมตรอ๋อนะครับเอาลุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หาอยู่หากิน
แต่ว่าถือตัวใหญ่เนาะ
ขอปลาตัวเดียวเนี่ย
แต่ว่าถือตัวใหญ่มัน
ปลาถือตัวใหญ่
ด่างห่าง
ต่างห้าง
ลุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องอุ้ยตื่นเต้นและเร้าใจครับ บ่แม่นผู้ยามเด้ผู้นั่งนำเห็นได้ รุ่นกันนะ <laughs> อ่ะพี่น้องเฮารุ่นไปนำกันนะครับ
แต่ว่ากันด่างที่สิถือหลายเด้นะถือด่างทาง
ด่างที่ถือด่างห่างถือเป็นตัวใหญ่แล้วด่างห่าง
ก็ถือว่าตัวใหญ่ไหม
เป็นตะเบิงโลดแล้วนานถือแล้วตัวนึงนานปลายังไง
ปลาตอง
โอ้ปลาตองครับพี่น้องโอ้ไอ้นี่ปลาตอง
โอ้อันนี้ปลาตอง
หัดข้อจอรอเลยบาดนี้ โอ้ ปลาตองครับปลาตองมูนครับปลาตองเฮาทั่วๆไปก็คือกันเนาะไอ้ซุ้มต้มดำขึ้นปลาตองยังไง
ต้องกาย ต้องอันนั้น
ตองยังก็เฮิ่น ต้มดำมันนะ แต่ตองไก่ไม่มีจุดมาแม่นบ่
ต้องแด่ต้องแด่
ตองแร่โอ้เอาตัวที่สองนะครับพี่น้อง ลุ้นไปน้ำกันครับโอ้ปลาตองผ้าคองอีกแล้วพี่น้องตัวที่สาม
ตองมันจอบอยู่ก็ขอนตัว
โอ้มันยอมอยู่กับขวานอบโอ้ ตัวที่สามแล้วพี่น้อง โอ้ดังกับมัน ดังนี่เฮ็ดเองกันว่าไอ้นี่ โอ้ด่างเฮ็ดเองครับพี่น้องบ่เป็นด่างสำเร็จตัวที่สามไปแล้ว อันนี้แหนครับพี่น้อง <laughs> อันนี้แหน โอ้มันหมานครับพี่น้องมันหมาน ฝีมือ นายพรานใหญ่ผู้ช่ำชอง เรื่องหาอยู่หากินอยู่ในลุ่มแม่น้ำมูลในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารว่ามันหนึ่งในตองอูคือกันล่ะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ผลพี่น้องข้าลำหนึ่งกำลังยามยังผุนท่านนั้นยามยังน้อทั้งผุน ตกมองคือกันครับพี่น้อง มองเจอมองนี่ครับทางอุบลเพิ่นเอิ้นมองครับทางอื่นมองก็เอิ้นด่าง
ด่างทั้งบ้านเอิ้นด่าง
ทางบ้านมันแม่ลำเภาเอิ้นด่าง
ใส่ด่าง
ทางบ้านทางแกงสะพือเอิ้นมอง
มองทั้งพุ่นเอิ้นใส่ด่างไปใส่ด่างแม่ลำพ่อเคยใส่ด่างเด้ตะกี้
เอิ้นใช่ด่าง เด้
เป็นสาวนี่เอ้ยบ่ให้ผู้ใดได้ลื่นดอก ขี้กระตุงกันไหมขี้กระตีกันไหม นั่งข้าไปเรื่อย
<laughs> แต่ว่าคลิปนี้
ใส่คือกันล่ะตะกี้
มาลุ้นปลาอยู่
ตอนเป็นน้ำห้วยน้ำม้ออยู่ทั้งพุ่น
โอ
บ่เป็น้น้ำมูล
คลิปนี้มาลุ้นปลาอยู่ แกงสะพือน้ำกันครับพี่น้องนะครับ โอ้ ผ่านไปแล้วจะแผ่นใหญ่
บ่ทันได้พอแพทย์
มาท่านในพ่อแผ่นอยู่อาจารย์ <laughs> ลุ้นต่อไปเรื่อยๆน้ำกันครับ ปลาตองอีกแล้วพี่น้องปลาตองอีกแล้วได้3ตองแล้ว <laughs> เอ้ย ถือว่าหมานบ่อ้ายซ้ำนี่คู่มือ
ทำ บ่เหมือนนะ
โอ้ซ้ำคู่มือครับพี่น้องโอ้แสดงว่าคู่มือกะมาตรฐานคืออยู่ซ้ำนี่
ไปเรื่อยๆแล้วมันหลายเนาะ
ไปเรื่อยๆ มันหลายโอ้ด่างหลาย โอ้ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวบ่ตายเดี๋ยวมันก็ออกง่ายตัว
โอ้หนีบตาเลยพี่น้องเอากรรไกรหนีบย่านปลาตายแต่ว่าบ่ย่านด่างขาด
แต่ที่ขา
สูตรนายพรานครับพี่น้องแน่นอนนี่ดิ
ถือมาบ่แห้ง
โอ้ซื้อมาจ่ายเงินเขาหมดแล้วว่าท่านอ้ายว่า <laughs> เราเพราะว่าปลาเขาต้องในขังไว้เนาะอ้ายเนาะ ปลาสดๆครับพี่น้องปลาแกงสะพือเอียงเนี่ย
โอ้
อ๋ออีปูหินครับพี่น้องนี่ครับอีปูหิน โอ้เดี๋ยวปลดมาพี่น้องหนีบมือจังให้เร็วเลยพี่น้องนี่นี่แน่ โตดำเป็นอีปูโตแข็งใหม่ๆเนาะ กิโลจักบาทปูนี่
เดี๋ยว70
เดี๋ยวนี้70 บาทครับพี่น้องอีปูหินครับอีปูแม่น้ำมูลครับ สิบ่คือปูหน้าเฮาครับ เป็นเนินปูหินครับ เอา
ยังดึงดังพวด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 
ย่านอีปูตายครับพี่น้องต้องดึงได้ <laughs> มันเอาบ่ไหวได้อีปูหยุมกับด่างนี่ร่องเบิ่งซั่นแหละครับ หัวขันด่างบ่ขาดก็ร่องเบิ่ง เอ้า โอ้
นี่แน่นี่แน่
เมื่อให้ดูตัวมันสิเอางามออกไปล่ะนี่เต้าผมซะนี่ครับพี่น้องอีปูหินครับปูหินปูแม่น้ำมูลเป็นปูโตแข็งๆครับแต่ว่าใส่ตำบักหุ่งข้าวดองนี่แซ่บๆหน่อยเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องนี่
ก็สร้างอยู่โลละ70ไปหาอะไรเขา
นั่น อะ
ที่เป็นบอกว่าแหน่ผู้ลูก ที่ไปหาใส่เขา
แม่ค้าสั่งหลายอยู่ว่า นั่น โอ้เป็นปูนี่ถือแล้วตัวนึงถืออีกแล้ว
ยังนี่
อีปู
ปู
มุนน่ะเนาะด่าง <laughs> โอ้โห ถืออีปูเลยพี่น้องบ้านนี่ฮะ
มีแต่ทุบถิ่มเลย
กุ้งหอยปูปลาหน้าเหนียวอุ้ยครบเสร็จเลย โอ้งามเบิ่นเนี่ยแล้วมันสิเต้ามือได้ไอ้นี่หักงามมันออกก่อน โอ้ยเว้ย เจอนักเลงใหญ่แล้วบ้านนี้
ได้หนีบ่
<laughs> อันนี้นี่บอกอีกแล้วพี่น้องอาวุธนี่เตรียมพร้อมเลย โอ้เฮาต้องการให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแต่ว่าก็ระวังเรื่องมันสิเต้ามือ นั่นๆๆ <laughs> ไอ้เอาปิดงามบอกคือเก่าแล้วพี่น้องแต่มันหยุมด่าง นี่ครับมันหยุมด่าง เป็น เรื่องใหญ่หลายเติบอยู่เด้นี่คันเพิ่นนี่
ลายขาเนาะ10ขาพุ่นเนาะ
คิดพ่อมาปีนั้นก็แม่ลำเภา ปีสมัยพักตบได้หลายนะพี่น้อง แม่ลำเภาเรามาหาอีปูเนี่ยตัวที่สองครับพี่น้อง อันนี้ตัวเมีย สองตัวแล้วอีปู ของเทิงป่าของเทิงลวดพี่น้องเอ้ยเอาลวดมาจังไดนี่ไอ้
ลวดจิ๊บเขาใส่หัก
ลวด โอ้ลวดใส่คลิปเลยโอ้ยถือเยาตัวนึงพี่น้องปลาสกาง หรือปลาอีแปง หาทางบ้านเอิ้นปลาสีน้ำ ของมาทำกันกับลวดครับพี่น้องหนีบอีกแล้ว โอ้ยแน่นอนกันนะผมมาขนาดได้ว่าพี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างเด้อวิธีการปลดด่าง
คนนี้ไปติ
<laughs> ของอีกแล้วโอ้ยเอาปลาออกกันก็ได้ สุดแล้วครับพี่น้องตอนนึงตอนนี้เขาได้ยักตัวไอ้ได้
สี่โต
4โตกับอีปูอีก2นี่
ก็ปลานั่นเด้กับปลาตองสาม
ปลาตอง3ปลาตะกาง2เป็น5อีปู2ตอนแรกผ่านไปครับพี่น้องนะเบิ่งตอนที่2เพิ่นเอิ้นเป็นตอนครับพี่น้องเป็นแผ่นนั่นล่ะว่าไงว่าเป็นแผ่น
แผ่นที่สอง
โอ้แผ่นแรกจบไปแล้วเหลือแผ่น2บาทนี่
ไอ้หน่อยตัวสิไปหางนี่แต่ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่แต่มีพ่อว่าเอาเบิ่งแผ่นที่2อยู่ไสอ้าย
เอ้า แล้วคุณเพิ่นก็หาคือกันโอ
โอ้แผ่นที่ 2อยู่พุ่น้ โอ้ทั้งนี้ก็ยามเพราะทั้งนี้คือกันนะครับพี่น้อง ตื่นตา
เดี๋ยวไปวิทยเรือเด้อเต็ม
แม่ตื่นตามาเช้าครับพี่น้องร้องแรงร้องแรงครับ
นี่แน่
โอ้ทั้งพุ่นกับไพ่เพราะทั้งพุ่น ตะเว้นก็เริ่มขึ้นโอ้เอานี่แผ่นที่2บาทนี่พี่น้อง เตรียมแนวห่อคือเก่า
โอ้เอา
เอาแนวไปห่อ
เอาผ้ายางไว้ถ้าห่อ
แผ่นที่2นี่จักเส้นไหน แผ่นที่สองนี่5 เส้นที่กว่าบางหันจังหน่อยแม่นบ่ เอาไปเบิ่งแผ่นที่สองครับพี่น้องบาดนี้ มาแล้วพี่น้องแผ่นสองมานี่ตัวนี้5 เส้นว่าซั่นอ้ายแล้วว่า5 เส้น ที่กว่าบางหันเนี่ยนิดนึง ตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งห้า นี่ครับมาลุ้นกันว่าแผ่นสองนี่เฮ้อ
เสียง ของดึงเสียงขาด
โอ้ยแหงขาดแหงหมันว่าซั่น
มองบ่ได้ซื้อหรอก
เอาบ่ได้เอาบ่ยากดอกเขาจ่ายเงินเขาแล้วว่าซั่น <laughs> เบิ่งแผ่นสองพี่น้อง
มองไปโทรศิลป์
นะครับ
เขามาสร้างเหรอ
ครับพี่น้อง แผ่นที่สองนี่เป็นยังไงมาลุ้นกันนะครับ พี่น้อง ใส่ไว้ทั้งหมดจักแผ่นได้
หาหกแผ่น
หาหกแผ่นนะครับ พี่น้องพี่น้องอาจจะบ่ได้เบิ่งเบิดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าฟ้าวมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งลืมแบตสำรองนะครับ พี่น้องโอ้ยแบตบ่โทรศัพท์บ่ได้ชาร์จไว้นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งสองแผ่นก็ได้ถ้าแผ่นสองเขาสิได้จักโตนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งบรรยากาศอีกรอบที่สองที่สามอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาลุ้นมึงน้ำกันก่อนแผ่นที่สอง แผ่นที่สองหรือว่าตอนที่สองมองทั้งอุบลทั้งแก่งสะพือเพิ่นเอิ้นเป็นตอน <laughs> นะครับพี่น้อง
อยู่ข้างบ้านเอิ้นเส้น
เอิ้นเป็นเส้น
เออใส่จักเส้น
ได้หั่งมาอีกละ
ใส่จักอันใส่จักเส้น
โอ้ เสียงพยาบาลประกาศนะครับ พี่น้อง เพิ่นทำบุญกันนะครับ แนวเลยเหรอ โอ้มองของกันครับพี่น้องโอ้มองของกันเฮาเฮ็ดไหนจะออกได้อ้ายบัดนี้
โจก
โจกว่าซั่นโอ้ โอ้วิธีเอาออกเฮ็ดแบบนี้
โอ้มันรวมกันน่ะ
<laughs> มองกวมกัน โอ้นี่ที่สาเหตุที่ว่าเฮาเอาอันนี้ห่อไว้
น่ะ
เอา ผ้ายางห่องไว้ โอ้เฮาเห็นแนวนี้พี่น้องบ่แม่นตัดของเพิ่นแล้วก็บ่แม่นตัดของเจ้าของ <laughs> เอาสอดออกจากกัน
แต่ ของละต่อไหม
<laughs> โอ้ โอ้มีวิธีโอ้มีเทคนิคครับพี่น้องโอ้มีเทคนิคนะครับ
เพื่อนรอดเนาะ
วิธีเอาออก โอ้ <laughs>
ประธานเนี่ยสิตัดหมู่ประเทศของกัน
โอ้ แต่ว่าตอนสองตอนนี้บ่ทันได้มีผลงานอยู่ครับพี่น้อง
บ่ยังพอโต
บ่มีหยังพอโตตอนสองนี่
เขาเคยถึงอยู่แถว
แต่เก่าเคยถืออยู่แถวนี่โอ
เป็นน้ำมือเป็นน้ำมือ
้ เป็นน้ำมือ แนวบ่มีเหยื่อเนาะตั้งแต่แนวใส่เหยื่อหางเดียวก็บ่ถืออยู่เด้ เบิ่งไปนำกันให้พี่น้องครับเบิ่งไปนำกันโอ้สนุกสนานครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แก่งสะพือครับพี่น้องแม่น้ำมูลนะครับ เก็บบรรยากาศตื่นตามาเช้าพี่น้องเฮาทั้ง บ้านสะพือใต้ก็ลงน้ำหายามด่างยามม่องกันนะครับผู้ลางคนก็ยามกุ้งยามทุกอย่างครับพี่น้องนะครับ
คุณมันสะพาน
อันผมเป็นสะพานครับพี่น้องอาจจะเห็นอยู่ครึ่งหนึงอยู่พุ่นนะครับ
ไกลๆสะพานข้าม
ไกลๆพุ่นครับพี่น้องฝั่งนั้นเป็นฝั่งทางอำเภอพิบูลมังสาหารครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งสะพือใต้นะครับ พี่น้องตะเวนขึ้นที่ตะวันออกทางโค้งเจียมนะครับฝั่งนึงพี่
โอ้มีกี่ดี
เฮ้ยทางนี้มีกีรีว่าซั่นเอามีกระมิดสาวขึ้นไป
ได้เขาได้ด่างเข้าขึ้นอยู่
เนื้อยังน้อยก็ได้ดังว่าซั่นแม่ลำเภาว่า <laughs> ว่างได้ก็ว่าไม่ดู
<laughs>
ฮะ
บ่ได้ปากกะสร้างเขาได้ด่างเอาขึ้นอยู่ <laughs>
โอ้ยเนาะ <laughs> อ่ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ยขอบคุณไอ้น้องที่ติดตามนะครับ ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับ พี่น้อง อย่าลืมโค้งงานจักรยานพี่น้องจักรยานผาป่าจักรยานเพื่อนน้องๆนะครับ พี่น้อง ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0927542846 เด้อครับพี่น้องเด้อเพื่ออะไรจะร่วมทำบุญน้ำแม่ลำเภาน้ำจันตายนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ฮะก็มาลุ้น มีผลงานแล้วหนึ่งตัว โอ้ตัวน้อยก็เก่าเนาะเพราะพื้นที่ก็เก่าจังน้อยครับพี่น้อง
นี่ก็ปลาอีแป้งคือเก่าล่ะ
ไปแบงคือเก่าโอ้นี่คือป
ปลาสกาง
ลาคุณแป่ง ปลาตะกาง ทั้งนั้นก็ยามคือกันครับพี่น้อง มีผลงานไปแล้วหนึ่งชิ้น นี่ ทางปุ่นกับสาวมากคือกันครับพี่น้อง <laughs> ลุ้นไปพร้อมๆกันโอ้ยม่วนขนาดพี่น้องเลย ม่วนม่วนม่วน
ซื้อดังให้พี่ตายบ่
เฮ้ยนั่นไม่ใช่พ่อว่าจะซื้อดังไปใต้ว่าซั่น <laughs> มายางใส่เอาตีแม่บ่มีเรือ
ย่างใส่เอาตา
โอ้มายางใส่เอาว่าซั่น
<laughs> ขี้กระตุงขี้กระตึงคือทั้งบ้านนี่ไหม
โอ้ขี้กระตุง โอ้ขี้กระตุงคือทั้งสีบนเรื่องอุ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ใช่พ่อ แต่ไม่ใช่พ่อแต่แล้วขี้ <laughs> ไม่ใช่ตายบ่กล้าขี้ดอก ลุยไปเรื่อยๆ อ้าวนายพันพ่อกันนะบ้านนี้ จักเส้นอ้ายทั้งนั้น 4 เส้นครับทั้งนั้น 4เส้น
โอ้หมานบ่เนาะทางนั้นหมานบ่เนาะ
มีถือกบ่ บ่มีมันนั่น
มือนี้แสดงว่าเป็นน้ำมือเนาะ
เป็นน้ำมือ
มือหมานมือบ่
ทางนี้แผ่นนี่เขาก็เห็นตัวหนึ่ง อันนี้เด้เห็นแล
โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
วโอ้
้
ย เห็นแล้วหนึ่งตัว ทางนั้นอ้าวทางนี้ก็เอาแต่แหนขึ้นมาพี่น้อง <laughs> ทางนี้แหนกับขี้เถ้ามาหาด่างโอ้ยแนวลอยบ่เป็นก็มาหาอันด่างได้เนาะพ่อก็เอ้ย <laughs> สุดแล้วครับพี่น้องแผ่นที่สองได้ปลาสกางตัวหนึ่ง นะครับ เอา
ปลากลางตัวหนึ่งกับอีปูสองตัว
ไปพ่อกันอีก ไอ้ปูสองตัว
โอเค
เนื่องจากเวลาแบตบ่อำนวยครับพี่น้องเลยบ่ได้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งจนสุดว่าเฮาสิได้ซ้ำใดและพี่น้องค่อยคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับขอบคุณอ้ายไส้ที่พามายามดังมื้อนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินฝากไว้แน่พี่น้องครับกดติดตามกดซับตะไคร้นะครับพี่น้องเนาะแม่เนาะ อ้าวคลิปนี้เฮาซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
จ้า
<laughs>